ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปหนึ่งในสงครามที่ถูกถกเถียง หนักหน่วง และเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่สุดแห่งศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด สงครามอิรัก ปี สองพันสาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรามักได้ยินเหตุผลอย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งเดียวว่า อิรักมีอาวุธทำลายล้างสูง แต่ถ้าความจริงเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่า แฝงด้วยอำนาจและยุทธศาสตร์มากกว่าที่คนทั่วไปเคยรู้ล่ะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสทุกอย่างทีละขั้นตอน โลกหลังเหตุการณ์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ความหวาดกลัว แรงกดดันและอำนาจ เรื่องราวเริ่มต้นในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเอ็ด สหรัฐถูกสั่นสะเทือนจากเหตุวินาศกรรม เก้า หนึ่ง หนึ่ง และรัฐบาลประธานาธิบดี George W. Bush เริ่มต้นปฏิบัติการระดับโลกที่ชื่อว่า สงครามต่อต้านการก่อการร้าย อเมริกาสามารถโค่นกลุ่มตาลีบันในอัฟกานิสถานได้สำเร็จ แต่ไม่นานวอชิงตันกลับเล็งเป้าหมายใหม่ อิรักทำไม เพราะบุชรองประธานาธิบดีดิกเชนี และที่ปรึกษาคนสำคัญเชื่อว่าซัดดัมฮุสเซนกำลังลับพะพัฒนาอาวุธทำลายล้างสูง ทั้งนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ แม้ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่บรรยากาศแห่งความตื่นตระหนกหลัง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ทำให้ข้อกล่าวหาเหล่านี้ฟังดูจริงจังและอันตราย เรื่องอาวุธ ดับเบิลยู เอ็ม ดี เหตุผลอย่างเป็นทางการ ปลายปี สองพันสอง ถึงต้นปี สองพันสาม รัฐบาลสหรัฐบอกต่อโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อิรักมีอาวุธเคมี อิรักกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ อิรักกำลังซ่อนโครงการ ดับเบิลยู เอ็ม ดี จาก ยู เอ็น ซัดดัมคือภัยคุกคามต่อความมั่นคงโลก ยู เอ็น ส่งคณะผู้ตรวจการเข้าไปสำรวจหลายสิบแห่งในอิรัก แต่ผลรายงานออกมาทุกครั้งเหมือนเดิม ไม่พบอาวุธใดดิน ถึงอย่างนั้น สหรัฐก็ยังยืนกรานว่าซัดดัมกำลังซ่อนอยู่ และในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสาม สหรัฐอีและพันธมิตรเปิดฉากบุกอิรักเต็มรูปแบบ เพียง สาม สัปดาห์ แบกแดดแตก รัฐบาลซัดดัมล่มสลาย แต่ไม่นาน สิ่งที่ช็อกโลกก็เกิดขึ้น ไม่พบอาวุธทำลายล้างสูงแม้แต่ชิ้นเดียว ถ้าอย่างนั้น สงครามครั้งนี้เกิดขึ้น เพราะอะไร แรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ เรื่องที่คุณไม่เคยถูกบอก นักวิเคราะห์ นักประวัติศาสตร์ และอำนาจที่หลายคนชี้ว่า สงครามอิรักเกิดขึ้นเพราะเป้าหมายที่ลึกกว่า และซับซ้อนกว่า เมก การควบคุมน้ำมันและอำนาจในภูมิภาค หลังเหตุการณ์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สหรัฐต้องการความมั่นคงในภูมิภาค แต่เป็นความมั่นคงที่สหรัฐควบคุมได้ การโค่นซัดดัมหมายถึงการได้อิทธิพลเหนือ เส้นทางน้ำมัน ตลาดพลังงานในอนาคต ฐานทัพสำคัญในตะวันออกกลาง ผู้นำสหรัฐปฏิเสธว่ามันไม่ใช่สงครามน้ำมัน แต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเห็นต่าง สอง การปฏิรูประบบการเมืองของตะวันออกกลาง รัฐบาลบุชเชื่อว่าตะวันออกกลางต้องถูกปรับเปลี่ยนทางการเมือง พวกเขาหวังว่า การล้มซัดดัมจะนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐอินจะเพิ่มขึ้น อเมริกาจะสร้างอิทธิพลระดับภูมิภาคมากขึ้น นี่คือแนวคิดของกลุ่มที่เรียกว่า Neo-conservative Iraq ปัญหาเก่าและความขัดแย้งทางการเมืองส่วนตัว หลายคนในคณะรัฐบาลบุชเคยอยู่ในสงครามนั้น ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่า สงครามอิรักอาจเป็นภารกิจที่ค้างคาของผู้นำบางคน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง หลังล้มซัดดัม แผนของซัดทีคือสร้างอิรักที่สงบและเป็นประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความขัดแย้งระหว่างนิกาย กองกำลังกบฏ เหตุรุนแรงคล้ายสงครามกลางเมือง การกำเนิดของกลุ่มสุดโต่ง เช่น ไอซิส ชาวอิรักเสียชีวิตหลายแสนคน ทหารอเมริกันเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายพันนาย ภูมิภาคยิ่งปั่นป่วนกว่าเดิม สุดท้าย แม้แต่หน่วยข่าวกรองสารก็ยอมรับว่า การกล่าวหาเรื่อง ดับเบิลยู เอ็ม ดี ผิดทั้งหมด หลายคนจึงสรุปว่า สงครามนี้เกิดจากการประเมินที่ผิดพลาด ข่าวกรองที่คลาดเคลื่อน แรงจูงใจทางการเมือง และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ สรุป แล้วเหตุผลจริงคืออะไร ประวัติศาสตร์มักไม่มีคำตอบเดียว แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า อเมริกาไม่ได้บุกอิรักเพราะอาวุธ แต่เพราะอำนาจ การเมือง และยุทธศาสตร์ในภูมิภาคที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เรื่อง ดับเบิลยู เอ็ม ดี คือฉากหน้า แต่แรงจูงใจจริงนั้นลึกกว่านั้นมาก